Oh, yeah.
หายน้องสองสาว น้องดา น้องแจง thank you มากนะจ๊ะ น้องๆ ที่พาพี่กับจอนมาเที่ยวบุรีรัมย์ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะน้อง อุ้ยมีอะไร พวงกุญแจ lover ด้วย สัญลักษณ์แห่งความรัก พวงกุญแจ สัญลักษณ์พวงกุญแจ
จะรู้เรื่อง
พวงกุญแจ ของกุญแจอธิษฐานณตำนานรักเมืองบุรีรัมย์ณ ปากปล่องภูเขาไฟแห่งนี้เชื่อกันว่าอดีตเคยเป็นสระก็อ้อย ในเรื่องราวตำนานความรักแห่งเมืองบุรีรัมย์นั่นก็คือตำนานท้าวปาจิต นางอรพินท้าวปาจิต โอรสแห่งนครธมกับอรพินหญิงสาวชาวนาไทย ซึ่งมีความรักต่อกัน แต่ต้องพลัดพรากจากกันต้องผจญภัยฝ่าฟันอุปสรรค และเรื่องราวปาฏิหาริย์ มากมายเป็นเวลาเจ็ดปีจึงกลับมาพบรักกันได้อย่างมีความสุข ค่ะทุกคนตอนนี้เราสองคนจบทริปบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วนะคะ สามคืนสี่วัน ตอนนี้เราเพชรกระจรเรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ จอนบ๊ายบาย
Bye bye, Buriram.
บ๊ายบายบุรีรัมย์ We love it. Come on. <laughs> You okay?
Isan tradition. Send the boy home with a bag of rice.
Oh.
Oh, shit. I wish my Uncle Earl could see me now.
Oh, thank you very much, John. Appreciate that, John. <laughs>